นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อหังการะมังการะมานานุสโยปทาเลตโพติธัมโมสักกจังโสตโพติณ บัดนี้ อาตมาจะได้วิสัชนา ในพระ ธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ในทางแห่งพระศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย หากว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาเป็นปุพพาประลำดับ สืบต่อ จากธรรมเทศนา ที่มีมาแล้วแต่เบื้องต้นแห่งราตรี ล้วนแต่มีเรื่องอันเกี่ยวกับพระอรหันต์ ในทุกแง่ทุกมุมในเรื่องที่เกี่ยวกับพระอรหันต์ เราเอามากระทำความเข้าใจกัน ให้แจ่มแจ้งให้ถึงที่สุดตามที่จะกระทำได้อย่างไร พระอรหันต์เป็นมนุษย์ที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ถึงที่สุด เพราะละเสียได้ซึ่งอะไร ครอบงำเสียได้ซึ่งอะไร ก็ได้แสดงให้เห็นมาแล้วเป็นลำดับว่า เพราะละเสียได้ซึ่งความยึดถือ ให้ความยึดถือ อะไร ไม่ร้ายกาจไปกว่าความยึดถือว่าตัวกูหรือของกู ซึ่งเรียกในพระบาลีว่าอหังการะมมังการะ อหังการะ ทำความรู้สึกหรือวาทะว่ากูมมังการะ ทำความรู้สึกหรือกระทำวาทะว่าของกู ข้อนี้มีมานะความถือตัวเป็นมูลเหตุ และมีติดต่อกันเรื่อยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนกลายเป็นนิสัยเรียกว่าอนุสัย รวมเรียกคราวเดียวกันหมดว่าอหังการะมมังการะมานานุสัย ความเคยชิน แห่งการทำความสำคัญมันหมายว่าตัวกูว่าของกู นี่แหละ เป็นจุด สำคัญหรือเป็นแกนกลาง ของสิ่งที่เรียกว่ากิเลส ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นแกนกลางของความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเรา จะต้องรู้จัก ถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ที่จริงอนุสัยนี้เพิ่งค่อยๆมีตามลำดับไม่ใช่ว่าติดมาแต่ในท้องไม่ใช่ว่าติดมาแต่ชาติก่อน ทารกอยู่ในครรภ์ไม่มีความคิดนึกซึ่งเป็นกิเลสอะไร มีจิตว่างไปตามแบบ ทารก ว่างเพราะยังไม่มีอะไรมาเกิดขึ้นรบกวน ว่างอย่างนี้ไม่ใช่ว่างอย่างบริสุทธิ์ มันเป็นแต่เพียง มันยังว่างเพราะยังไม่มีกิเลสมาเกิดขึ้นรบกวน เมื่อทารกคลอดออกมาจากท้องแม่ใหม่ๆก็ยังคิดนึกอะไรไม่ได้ก็ยังว่างอยู่ ต่อมาทารกเจริญเติบโตพอสมควร ได้เห็นรูปได้ฟังเสียงได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสโผฏฐัพพะ โดยเฉพาะ สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความรักความพอใจ ทารกได้รับความอร่อยในสิ่งใดก็เกิดความอยากในสิ่งนั้น ก็เกิดความรู้สึกว่าตัวกูผู้อยากทุกคราวที่ได้ บริโภคสิ่งอันมีความอร่อย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทารกได้รับบริโภคสิ่งอร่อยครั้งหนึ่ง ก็เป็นการเพิ่มอนุสัย ทำนองนี้ครั้งหนึ่ง คือเมื่อมีความพอใจ ก็เกิดความรู้สึกว่าตัวกู ได้รับสิ่งที่พอใจ ราคานุสัย ความเคยชินที่จะเกิดความกำหนัดยินดีมันก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่งและเกิดขึ้นทุกครั้ง ที่ได้รับความอร่อย เมื่อทารก ได้รับสิ่งที่ไม่พอใจ มันก็โกรธมันก็ขัดเคืองในความอยากที่จะทำลายเสีย ทำให้เกิดอุปาทานว่าตัวกูของกูซึ่งอยากจะทำลายเสียครั้งหนึ่งนี้ เรียกว่าเกิดปฏิฆานุสัย อนุสัยคือความโกรธกระทบกระทั่ง ถ้าทารกได้รับรสที่ ไม่กล่าวได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย มันก็เกิดความพะวงสงสัยในสิ่งนั้น ความเคยชินที่เรียกว่าอวิชชานุสัย นิสัยที่จะโง่ อยู่ด้วยความสงสัยมันก็เกิดขึ้น มันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆมา ราคานุสัยความเคยชินที่จะรักใคร่กำหนัดยินดีก็ทวีขึ้น ปฏิฆานุสัย ความเคยชินในการที่จะขัดเคืองก็เกิดขึ้น อวิชชา นุสัย ความเคยชินในการที่จะโง่ ในสิ่งที่ตนรู้ไม่ได้เข้าใจไม่ได้มันก็เกิดขึ้น ราคานุสัยก็ดีปฏิฆานุสัยก็ดีอวิชชานุสัยก็ดีมันก็ทวีหนาแน่นขึ้น ตามที่ทารกนั้นล่วงกาลผ่านวัยมานานเท่าใด นี่เรียกว่า ความเคยชินแห่งมานะ ความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูของกู ในการที่จะเกิดกิเลสหรืออนุสัยครั้งใดครั้งหนึ่งนั้น มันต้องมีความรู้สึก หลงไหลว่าตัวกู ผู้มีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มีความมีความเป็นของกูอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า อหังการะมมังการะมานานุสัย เป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนเป็นเด็ก โตเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว กว่าจะถึงเป็นหนุ่มเป็นสาว อนุสัยนี่ก็มากมายเหลือที่จะประมาณเป็นความเคยชินนับด้วยร้อยครั้งพันครั้งก็ได้ เราจึงมีอหังการะมมังการะมานานุสัยเกิดขึ้นเป็นปัญหา มีความยึดมั่นว่าตัวกูว่าของกูเหนียวแน่นยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ได้รับความทุกข์เพราะเหตุนั้น อย่างที่กล่าวมาแล้วในตอนก่อนนี้ว่า ขันธ์ห้าเป็นภาระหนักบุคคลเป็นผู้แบกภาระนั้น การแบกภาระเป็นความทุกข์การสลัดทิ้งเสียเป็นความสุข นี่คืออาการที่เรา เป็นอยู่ อย่างมีความยึดมั่นถือมั่นหรือการแบกของหนัก ความรู้สึกยึดถือเป็นอหังการมมังการเต็มไปหมดเป็นสิ่งที่จะต้องละเสีย ถ้าละเสียได้ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มที่สมบูรณ์คือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ถ้ายังเต็มอาจอยู่ด้วยอนุสัยมากเกินไปก็เป็นปุถุชน ถ้ามีอนุสัยเหล่านี้เบาบางลงไปได้เท่าไรก็เป็นพระอริยเจ้าในขั้นต้นๆจนกว่าจะละได้หมดสิ้นเชิงจึงจะเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นความเป็นพระอรหันต์ก็คือการหมดอหังการะมมังการะมานานุสัยนั่นเอง แม้จะเป็นคำที่จำยาก ก็อยากจะขอร้องว่าช่วยจำไว้ด้วยเถิดมันมีประโยชน์คุ้มค่ากัน คำว่าอหังการะมมังการะมานานุสัยอหังการะมมังการะมานานุสัยอหังการะมมังการะมานานุสัย นี่คือศัตรูตัวร้ายกาจ ที่จะทำให้เกิดความทุกข์ อย่างยืดยาวมหาศาล ทำลายสิ่งนี้จะได้ก็จะดับทุกข์ เราควรจะมีระเบียบปฏิบัติ เป็นอยู่เป็นประจำที่จะทำลายเสียซึ่ง อนุสัยชื่อนี้ อหังการะมมังการะมานานุสัยอหังการะ ความทำความสำคัญว่าตัวกูมมังการะทำความสำคัญว่าของกู มานะคือความสำคัญมั่นหมาย อนุสัยคือความเคยชินแห่งกิเลส ความเคยชินแห่งกิเลสที่ทำความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูว่าของกู อันนี้มีอยู่ ตลอดเวลาเพียงใดก็เป็นการแบกของหนักไว้ ตลอดกาลเพียงนั้นการแบกของหนักก็เป็นความทุกข์ ดังที่กล่าวแล้ว ขอให้สนใจในเรื่องนี้ ให้ดีเป็นพิเศษก็จะเป็นการง่ายได้ในการที่จะเดินตามรอยพระอรหันต์ ทีนี้จะขอบอกกล่าวเป็นพิเศษออกไปว่า ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรา ท่านมีความรู้เรื่องนี้ดี อย่างน้อยก็ดีกว่าลูกหลานสมัยนี้ สังเกตเห็นได้ตรงที่ว่า คนแก่ เหล่านั้น ถือเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะต้องปฏิบัติอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ว่าเมื่อใครๆเขาไหว้ ก็จะตอบว่าไหว้พระนะลูกนะ นี่อาตมาขอเตือนทุกคนโดยเฉพาะ อุบาสกอุบาสิกาที่นั่งอยู่ที่นี่ อาตมาขอเตือนท่านทั้งหลายทุกคนว่าให้ระลึกถึงข้อนี้ ที่บรรพบุรุษเคยปฏิบัติมาแล้ว ถ้าเด็กๆมันไหว้ ก็จงตอบว่าไหว้พระนะลูกนะ ถ้าเด็กๆมันไหว้ก็จงตอบเขาว่าไหว้พระนะลูกนะ ถ้าเด็กๆมันไหว้จงตอบเขาว่าไหว้พระนะลูกนะ อย่านึกกระยิมอยู่ในใจว่ามันไหว้กู ไอ้คนโง่ มันจะนึกว่ามันไหว้กู แล้วมันก็จะเพิ่มอหังการะมมังการะมานานุสัย อาตมาเคยหิ้วเชี่ยนมาตามหลังย่า กลับมาจากวัด บอกบุญให้แจกมาตลอดทางถ้าเด็กๆมันไหว้ ก็จะตอบว่าไหว้พระนะลูกนะ นี่คือท่านไม่ปล้น เอาความดีของพระมาเป็นของกู เพราะรู้อยู่ว่าที่เขาไหว้นั่นเพราะคุณความดี ของพระต่างหาก เขาจึงไหว้ ถ้าคนแก่คนนั้นมันไม่มีความดีหรือมีคุณของพระอยู่ในตัวมันแล้วมันไม่มีใครไหว้ แต่เด็กๆนะมันไหว้จนเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี มันก็ไหว้ มันก็มีความมุ่งหมายว่าไหว้พระคุณของพระ ต่างหากนี่เราเป็นคนแก่เป็นผู้ใหญ่เด็กๆมันไหว้ ก็อย่าได้โง่ได้หลงไปว่ามันไหว้กู ที่มันไหว้นั่นก็มันมีพระคุณของพระอยู่ในกู ไม่มากก็น้อยไม่งั้นไม่มีใครไหว้ ถ้าเขาไหว้ถ้าเด็กๆมันไหว้ก็ตอบมันว่าไหว้พระนะลูกนะ ถ้าใครปฏิบัติอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปมันจะลด กำลังของอนุสัยอหังการะมมังการะลงไปทุกที แต่ถ้ามันนึกว่าเด็กมันไหว้กูเด็กมันไหว้กูอย่างนี้มันจะเพิ่ม กำลังของอนุสัยข้อนี้มากขึ้นทุกที นี่เป็นอุบายอันหนึ่ง ซึ่งจะบรรเทาเสียซึ่ง อนุสัย คือความเคยชินที่จะทำความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูว่าของกู เป็นอุบายลัดที่สั้นที่ไม่ยากไม่ลำบากแต่มีผลอย่างยิ่ง ถ้าเด็กมันไหว้แล้ว ในตัวกูไม่มีอะไรที่คุ้มค่ากันเลย นั่นแหละรู้สึกเถอะว่ามันฉิบหายหมดแล้ว เด็กมันไหว้เพราะมันคิดว่าในคุณป้าคุณน้านี่มันมีอะไรดี มันจึงไหว้ แล้วคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอานี่มันไม่มีอะไรดี มันก็เป็นการ คดโกง อย่างยิ่งโดยไม่รู้สึกตัว ถ้าเด็กมันไหว้คนที่ไม่มีอะไรดี พอที่จะไหว้ได้อย่างนี้แล้วก็ขอให้รู้เถิดว่ามันตบหน้า มันเคกหัวมากกว่า ที่มันมายกมือไหว้นั่นมันมาตบหน้ามันมาเคกหัวมากกว่า เพราะว่าในคนนั้นมันไม่มีอะไรดี ทีนี้ถ้าจะหาทางป้องกันให้ดีที่สุด ไม่ส่งเสริมกิเลสอนุสัยอันนี้แล้วจงถือเป็นหลักว่า เขาไหว้พระคุณของพระที่มีอยู่ในเราที่เราประพฤติปฏิบัติดี นั่นจึงตอบเขาไปว่าไหว้พระนะลูกนะ ขอตักเตือนทุกคนเนี่ยที่ได้ยินได้ฟังนี่ว่าถ้าเด็กๆมันไหว้ แล้วก็จงตอบว่าไหว้พระนะลูกนะ ทุกทีไป อย่างนี้จะเป็นการลดกิเลสอนุสัยแห่งตัวกูและของกูให้ลดลง ถ้ารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีที่เด็กมันควรจะไหว้ ก็จะได้รีบรีบรีบทำอะไรให้มันดีให้มันดีมีพอที่จะให้เด็กมันไหว้ ข้อนี้จะเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดี ที่ปู่ย่าตายายเขาเคยประพฤติปฏิบัติมาแล้ว กลัวว่าระเบียบนี้มันจะหายไป ไม่มีใครถือปฏิบัติว่าถ้าเด็กมันไหว้แล้วก็บอกว่าไหว้พระนะลูกนะ มันจะชิงเอาหน้าว่าไหว้กูไหว้กู ถ้าอย่างนี้แล้วตัวกูตัวกูมันจะโตขึ้นเรื่อยของกูของกูมันจะโตขึ้นเรื่อย แล้วมันก็เดินกลับหลังหันกันเลยกลับหลังหันไปจากร่องรอยของพระอรหันต์ ถ้าเราสำนึกอยู่เสมอว่ามันมีคุณพระอยู่ในเราดีพอที่จะให้เด็กมันไหว้ นั่นแหละมันก็จะลดความประมาท ถ้าเด็กมันไหว้ก็อย่ารับเอามาเป็นของกู ให้ถือเสียว่ามันไหว้พระ จึงบอกว่าไหว้พระนะลูกเอ๋ย หลานเอ๋ยอะไรเอ๋ยก็สุดแท้ ถ้าเด็กๆมันไหว้แล้วก็ตอบว่าไหว้พระนะลูกเอ๋ยนะหลานเอ๋ย อย่างนี้แหละมันจะลด ตัวกูลดของกู เดี๋ยวนี้มันไม่อย่างนั้นนี่ พอเขาไหว้ แล้วมันก็ หลงละเลง ว่าเขาไหว้กูกูมีดีกูมีเด่นกูดังกู อะไรทำนองนี้แล้วนั่นแหละมันเพิ่มกิเลสพระเณรทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าเขาไหว้เรา ก็ขอให้คิดว่าเขาไหว้พระ อย่าเอาเราออกไปรับให้เรานั้นมันผีบ้าไอ้กูกูกูมันผีบ้า มันไม่มีสิทธิ์ที่จะออกไปรับไหว้ ให้ไหว้พระ ถ้าเขาไหว้เราก็ให้ถือว่าเขาไหว้พระ ความเป็นพระคุณของพระที่มันมีอยู่ในเรา ถ้ามันมีอยู่สักนิด แม้แต่เท่าปีกริ้นก็ยังดี มันมีสำหรับให้เขาไหว้ ถ้ามันไม่มีพอที่เขาไหว้แล้วก็ รีบปฏิบัติ ความดีให้มีขึ้นมาในตน เป็นคุณของพระ ที่สิงสถิตอยู่ในตนสำหรับเป็นที่ตั้งแห่งการกราบไหว้เคารพบูชา ถ้าเขาไหว้แล้วก็ให้ถือว่าเขาไหว้พระเสมอไปอย่างนี้มันจะเป็นการลด บรรเทาเสียซึ่งอหังการะมมังการะมานานุสัย ชื่อยาวฟังยากแต่นั่นแหละตัวร้ายกาจนะ ถ้าหมดอหังการะมมังการะมานานุสัย เมื่อไร ให้มันก็จะ เป็นพระอรหันต์เมื่อนั้น คำพูดชนิดนี้ มีอยู่มากมายในพระบาลีแต่ไม่ค่อยเอามาสอนกัน ไอ้ที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ที่แท้จริงกลับไม่เอามาพูดกัน เช่นเรื่องอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถตาเหล่านี้มันมีอยู่มากมายในพระบาลีแต่ไม่เอามาพูดกัน เราเพิ่งเอามาพูดกันมันก็มีประโยชน์ เรื่องการละเสียซึ่งอหังการะมมังการานมมังการะมานานุสัยและเป็นพระอรหันต์นั่นมันเป็นหลักในพระบาลีของพระไตรปิฎกทั้งหมด นี่เราจงรู้จักว่าอันนี้แหละมันเป็น ตัวร้ายกาจ <coughs> คือปีศาจแห่งตัวกูของกู จงพยายามลิดรอนกำลังของมันอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครไหว้เราจงบอกเขาว่าไหว้พระนะเพื่อนเอ๋ย ไหว้พระนะคุณเอ๋ยหลานเอ๋ยลูกเอ๋ยไหว้พระนะ อย่าเอาตัวกูออกไปรับ อย่าให้มันเป็นไหว้กู นั่นแหละมันจะฉิบหายหมดมันจะวินาศฉิบหายหมดถ้าเอาตัวกูออกไปรับว่าเขาไหว้กู เดี๋ยวนี้แม้แต่ครูบาอาจารย์มันก็ยกหูชูหางว่าเขาไหว้กู นี่มันก็ทำอะไรอะไรเพียงเพื่อให้เขาไหว้กู นี่มันเป็นการเพิ่มพูนกิเลสและอนุสัยข้อที่กล่าวนี้ นี่เป็นเรื่องของพระอรหันต์ด้วยเหมือนกัน วันนี้เป็นวันพระอรหันต์เราก็จะพูดเรื่องราวของพระอรหันต์ให้หมดสิ้น มันมี เชื้อ หรือมันมีรกราก ของกิเลสตั้งอยู่ที่ ตัวกูของกู จนเคยชินเป็นนิสัยเป็นนิสัยจึงได้เรียกว่าอหังการะมมังการะมานานุสัย เพิ่มขึ้นมาตามวัย ที่เกิดมาอายุมากเข้าอายุมากเข้า ถ้ามันโง่ไปอย่างนี้แล้วมันมีแต่เพิ่มอนุสัย ถ้ามันฉลาดในทางที่ตรงกันข้ามแล้วมันจะมีการลดเสียซึ่งอนุสัย ถ้าคิดว่ายังอีกไม่กี่ปีก็จะตายกันแล้ว ก็รีบเถิดรีบเถิดเวลามันเหลือน้อยแล้ว รีบประพฤติกระทำให้เข้าร่องเข้ารอยของพระอรหันต์กันเสียทีเถิด จะได้มีการยกหูชูหางเรื่องตัวกูเรื่องของกูเรื่องดีเรื่องเด่นเรื่องดัง เหล่านี้มันเป็นอาหารหล่อเลี้ยงกิเลส ตัวนี้ทั้งนั้น เรื่องดีเรื่องเด่นเรื่องดังเรื่องลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเรื่องความมีหน้ามีตา นี่มันกลับเป็นอาหารของกิเลสที่เรียกว่าตัวกูของกู ถ้ารู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นเรื่องหลอกลวงแล้ว ก็ตัวกูไม่มีอะไรดีจะให้เขามาไหว้ได้อย่างไร ก็รีบสลัดออกไปเสียว่าไหว้พระเถิดเพื่อนเอ๋ย ถ้าเพื่อนเขาไหว้ก็ไหว้พระเถิดเพื่อนเอ๋ย ถ้าลูกเด็กๆมันไหว้แล้วก็ว่าไหว้พระเถิดลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย นี่เป็นข้อปฏิบัติ แม้จะฟังดูแล้วลัดสั้นและเล็กนิดเดียวแต่มันมีอานุภาพมาก ที่จะชำระชะล้างเสียซึ่งอนุสัยแห่งตัวกูของกู นี่เป็นการเดินตามรอยพระอรหันต์ เป็นการไม่ละ จากร่องรอย ของพระอรหันต์คือการทำลายเสีย ซึ่งอนุสัยว่าตัวกูว่าของกู ทีนี้มันก็ยากมันลำบากมันยากตรงที่ว่าใครๆมันก็ชอบ มันชอบให้ใครไหว้ ชอบให้ใครสรรเสริญเยินยอและเอามาเป็นของกูนี่มันยากอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าพร้อมๆกันนั้นเราได้รับการสั่งสอน ให้ยึดถือในทางดีทางเด่นทางดังกันอย่างนี้ทั้งนั้น มันก็ยิ่งหล่อเลี้ยงไอ้ตัวกูของกูให้เหนียวแน่นมั่นคง ละได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินตามรอยของพระอรหันต์ เดี๋ยวนี้ มันไม่รู้ถึงความจริง มันมองที่ผิวเผินๆแล้วมันไม่รู้ถึงความจริง ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไรกันมันเป็นเรื่องอย่างไรกัน มันต้องกระทำให้ถูกต้องกับเรื่องนี้ คือเรื่องที่ตัวกูของกูมันไม่อาจจะเจริญมั่นคงเหนียวแน่นอยู่ในสันดาน มันมีแต่จะหลุดถอนคลายออกจากสันดานนั่นแหละเป็นความถูกต้อง อย่าคิดว่ามันเหลือวิสัยที่จะทำได้ เพราะว่าทีแรกที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดมาตามลำดับตามธรรมชาติที่เราไม่รู้ มันไม่ได้ติดมาแต่ในท้องมันไม่ได้ติดมาแต่ชาติก่อน มันเพิ่งงอกขึ้นทีหลังเหมือนกับเนื้อร้ายที่มันเพิ่งงอก มันก็ควรจะตัดออกได้มันตัดออกเสียได้ในส่วนที่มันงอกเป็นเนื้อร้ายมันควรจะตัดออกเสียได้ นี่กิเลสทั้งหลายที่มันเพิ่งเกิดเพิ่งมีเพิ่งสะสมขึ้นมาเมื่อเกิดมาจากท้องแม่แล้วนี่มันเป็นสิ่งที่ต้องละได้ เพราะมันไม่ใช่ของเดิม ของเดิมแท้ๆมันไม่มีจิตใจของเด็กในครรภ์หรือเด็กแรกทอดใหม่นะมันไม่มีกิเลสเพราะมันทำกิเลสไม่เป็น มันยังไม่หลงไหลในอะไร ต่อเมื่อมันเกิดมานานพอสมควรมันได้รับของอร่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเริ่มหลงไหลมันเริ่มหลงไหลแล้วมันก็เพิ่มความหลงไหล ในความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกู นี่ขอให้ย้อนดูกลับหลังกันอย่างนี้ ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังกันบ้างก็คงจะดูไม่เป็นนี่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินได้ฟังกันมามากพอสมควรแล้วมันก็ควรจะดูเป็น ดูให้เห็นในข้อที่ว่าไอ้ตัวกู-ของกูนี่มันเพิ่งเกิดมันค่อยๆเกิดแล้วมันก็เกิดมากขึ้นจนเหนียวแน่น จนยากที่จะละได้ ทุกคนลองใคร่ครวญพิจารณาดูเถิดว่าไอ้การที่จะละเสียซึ่งความ เห็นแก่ตัวยึดมั่นตัวเป็นของตัวกูดีกูเด่นกูได้กู ดีกว่าใครเนี่ย หรือกูจะต้องดีกว่าใครเนี่ยมันเป็นกิเลสที่ละได้แสนยาก เพราะมันสะสมมานานตั้งแต่เป็นทารกนู่น เดี๋ยวนี้มันก็มีแต่เพิ่มมันไม่มีลดนี่ มันก็ยากที่จะละได้ ขอให้สนใจในเรื่องนี้กันบ้าง ที่ว่าให้อยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัดนั่นน่ะมันมีผลอย่างนี้ เพราะเมื่ออยู่ในที่นั่งที่นอนหรือในที่อันสงัดนั่นน่ะ มันจิตใจมันประณีตละเอียดพอที่จะมองเห็น สิ่งอันร้ายกาจนี้ ถ้าเราไปเอะอะมาเทิง คนเสเฮฮาคลุกคลีกันอยู่อย่างนี้มันก็ไม่เห็น ซึ่งการที่อยู่ในที่อันสงบสงัดนั่นมันเป็นปัจจัยส่งเสริมให้มองเห็นสิ่งที่ลึกที่เห็นยากที่เข้าใจยาก ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติขึ้นไว้เป็นข้อหนึ่ง ในบรรดาธรรมะทั้งหลาย ที่จะทำความเป็นพระอรหันต์ หรืออยู่เหนือความทุกข์